ครับ สวัสดีครับ ผมช่างกอล์ฟนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาต่อใช้งานนะครับ แอม tb21F กับตัวแอม ที่เป็น บอร์ดโมดูลนะครับ ขับแยกนะครับ ขับแยก ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการ ใช้ขับนะครับ ใช้ขับซับแยก ต้องการให้มันมีกำลังสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ จะมีอุปกรณ์แถมให้ภายในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมแยกออกก่อน ก็ tb21F นะครับ ก็ จะต่อ ง่ายหน่อยนะครับ ง่ายหน่อย เพราะว่าเขาก็ เหมือนกับว่าทำอุปกรณ์ ชุดปลั๊กมาให้เราพร้อมเสียบได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับท่านที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ ตัว tb21F นะครับ เขาก็จะมีจุดที่ให้เชื่อมต่อ Subwoofer Output โดยที่ทำออกมาให้จากทางโรงงานนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จุดนี้ นะครับ เพื่อที่เราจะใช้มาต่อดึงสัญญาณเนี่ยมาให้ แอมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น zk1602 นะครับ ตัวนี้จะมีกำลังขับ ข้างละ 160 วัตต์นะครับ ข้างละ 160 วัตต์นะครับ ถ้า bridge mono ก็ จะได้ประมาณ 220 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันสวิตช์นะครับ ที่ให้เราเลือกว่าจะเลือกเป็นแบบสเตอริโอหรือแบบ bridge mono หรือ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพัดลมนะครับ ให้เลือกเป็นติดตลอดหรือติดตามอุณหภูมินะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็มีตำแหน่งบอกให้เราชัดเจนนะครับ ว่าเราจะต้องเลื่อนไปทางไหนทางไหนนะครับ มีบอกนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของการต่อพ่วงซับวูเฟอร์นะครับ ก็จริงๆแล้วถ้ามองด้วยรูปภาพนะครับ รูปแบบการติดตั้งนะครับ ก็จะไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็เราก็สามารถใช้สายที่เขาแถมมาให้เนี่ยเสียบ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็ต่อไฟเลี้ยงเข้า ต่อไฟเลี้ยงเข้า ต่อลำโพงเข้าปกตินะครับ แล้วก็สัญญาณ sub เนี่ยก็จะถูก control จาก volume 2ตัวของตัวแอมหลักนะครับ แล้วก็ปรับเร่ง gain มากน้อยจากตัว volume หลักของตัวแอม ZK ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ย การต่อในลักษณะอย่างนี้ก็มันก็ต่อได้นะฮะแต่ว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของ เกณฑ์การขยายที่เขาทำออกมาเนี่ย ค่อนข้างเบามากนะครับเบามากมันไม่สามารถมาสร้างกำลังส่งมาที่ชิป IC ขยายเพื่อสร้างกำลังสูงออกไปได้นะครับ มันจะเบามากนะครับ วิธีการ แล้วก็ตัวช่วยนะครับเราก็จะใช้เป็นโมดูล ออปแอมป์ ตัวนี้นะครับอันนี้ผมจะมาสอนวิธีการต่อใช้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นบอร์ดตัวนี้เนี่ยก็จะต่อง่ายมากนะครับสำหรับชุด ออปแอมป์ สำเร็จรูปนะครับเราก็มีขายนะครับทาง ติดต่อทางร้านทางลิงก์เราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์สั่งซื้อให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สำหรับตัว ออปแอมป์ ตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่สร้างเกณฑ์การขยายนะครับก็คือ เพิ่มเกณฑ์การขยายจากเดิมนะครับเข้า1จากเข้า1ออก1นะครับเป็นเข้า1ออก3นะครับเข้า1ออก3หมายถึงว่าขยายเกณฑ์ขยาย3เท่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีจุดต่อสัญญาณ in out นะครับสัญญาณ in out แล้วก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงตัวนี้ไฟเลี้ยงเริ่มต้นที่9โวลต์ถึง22โวลต์นะครับ ใช้ไฟ9โวลต์ถึง22โวลต์เราจะเอาไฟเลี้ยงมาจากไหนนะครับเราก็ ต่อจาก ออปแอมป์ เดิมนะครับ เราก็ต่อพ่วงจาก ออปแอมป์ เดิมของตัวบอร์ดได้เลยนะครับ สำหรับ ออปแอมป์ เดิมก็เราก็ต่อตามขานะครับ ขาที่เป็นขาไฟเลี้ยงของ ออปแอมป์ ก็จะเป็น ขา4กับขา8นะครับขา4กับขา8ขา4เนี่ยจะเป็น ไฟลบนะครับขา8เป็นไฟบวกทีนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับไม่รู้ว่าขาไหนเขาดูกันยังไงนะครับวิธีการดูขาของ IC นะครับให้เราสังเกตจุดนะครับ จุดที่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ IC บางตัวเขาจะทำเป็นจุดกลมๆไว้นะครับ บางตัวก็จะทำเป็นขีดไว้ที่หัวนะครับ ขีดไว้ที่หัวอย่างนี้นะครับบางตัวก็จะทำเป็นจุดกลมๆเหมือน IC Bluetooth นะครับเห็นไหม เขาจะทำเป็นจุดกลมๆไว้ก็คือจุดหรือขีดตรงนี้นะครับ จุดหรือขีดตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ ขาที่1นะครับ สมมุติว่าขีดมันอยู่ตรงนี้นะครับ ขีดมันอยู่ตรงนี้ ขาที่1เราก็จะเริ่มนับจากขานี้นะครับ นับไปทางขวามือนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็5 6 7 8นะครับ หรือท่านใดต้องการดูรายละเอียด ที่มันลึกซึ้งกว่านี้นะครับก็ลองเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ Data Sheet แล้วก็พิมพ์เบอร์IC op amp เบอร์นี้เข้าไปนะครับแล้วก็ เข้าไปดูใน Data Sheet ของมันเขาก็จะบอกนะครับเขาก็จะบอกว่า ขาไหนคืออะไรตำแหน่งไหนทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ เราก็ทำการ ประกอบนะครับ ประกอบชุดปลั๊กของ โมดูลก่อนนะครับ ในชุดโมดูลที่ผมให้ไปนะครับ ที่ท่านใดที่ซื้อไปเนี่ยก็จะมีสายชีน2ชุดนะครับ แล้วก็ปลั๊ก3ตัวนะครับ เราก็ใส่ให้มัน ตามตำแหน่งเลยนะครับ ใส่ตามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ จี้ แค่ตะกั่วละลายซึมติดนะครับ จะแช่นานมากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ ตัวปลั๊กเราละลายนะครับ หากท่านใดใช้หัวแรงที่ ไม่ค่อยมีคุณภาพหรือความร้อนไม่ถึงเนี่ย ก็จะ บัดกรียากหน่อยนะครับ ทีนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟให้เราดูให้ดีก่อนนะครับ ให้เราลองเอาปลั๊กเนี่ยมาเสียบดูก่อนนะครับ สีดำกับสีแดงเนี่ยหันไปทางไหนนะครับ แล้วเราก็ดูขั้วมันนะครับ ดูขั้วมันบวกลบนะครับ ให้เราหันให้มันถูกนะครับ สีแดงอยู่ฝั่งนี้เราก็เสียบลงฝั่งนี้นะครับ ไม่งั้นน่ะบางท่านไม่ได้สังเกตนะครับ ไม่ได้สังเกต ก็ใส่เข้าไป แบบใส่เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น กับสีกับขั้วกันนะครับ กับสีกับขั้ว เพราะฉะนั้นเวลาก่อนใส่เนี่ย ให้เราเอา เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็มาเลงดูให้มันตรงตามขั้วบวกลบนะครับ สีแดงใส่ฝั่งบวก ดำใส่ฝั่งลบนะครับ แค่นี้แล้วก็ ทำการเชื่อมใส่เข้าไปนะครับ โอเค แค่นี้ก็ เป็นการ ต่อ ชุดออปแอมป์เสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการจ้ำนะครับ เอาไฟเลี้ยงของบอร์ดนะครับ ไฟลบขา 4 นะครับ ไฟบวกขา 8 นะครับ เราก็เลือกเอาชิป ออปแอมป์ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ เราใส่ตะกั่วลงไปก่อนนะครับ สักหน่อยหนึ่ง อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวตะกั่วล้นแล้วไปโดนขา ของ IC ขาอื่นนะครับ ที่เราไม่ต้องการเชื่อมนะครับ เวลาเชื่อมแล้วก็หาตำแหน่งที่มันเหมาะสม แล้วก็เชื่อมด้วยความระมัดระวังนะครับ ปิดแล้วยกเลยนะครับ อย่าแช่นาน สำหรับท่านใดที่ยังบัดกรีไม่เก่งก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำ นะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้ นะครับ นี่แค่นี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยถ้าท่านใดขี้เกียจไปนับขาก็ต่อตามผมได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ ไม่มีอะไรละทีเนี้ยง่ายแล้วครับต่อแค่นี้เองนะครับต่อแค่นี้ แล้วเราก็เอาชุดไฟเนี่ย เสียบเข้ากับตำแหน่งไฟเลี้ยงนะครับปึ๊บ ส่วน เส้นที่จะไปตัวแอม ZK ตัวนี้เราก็มาเสียบขา out ของ op amp นะครับ เสียบขา out นะครับ ส่วน input นะครับ input เราก็ เสียบตรงนี้นะครับตรงบอร์ดนะครับ มาเข้า ฝั่ง in นะครับฝั่งนี้นะครับ อ่ะเนี่ย นะครับตามนี้ งงไหม ไม่งงนะครับปลั๊ก ตรงนี้นะครับมาเข้า in ของ op amp นะครับส่วน out ของ op amp ก็วิ่งเข้าตรงนี้แค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ต่อไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงต้องใช้เป็น2ชุดแยกกันนะครับ ถ้าท่านใดใช้แบต 6S 19 โวลต์นะครับก็ เอาแบต 6S เนี่ย จ่ายเข้า ตัวแอม ตัวนี้ได้ตรงๆได้เลยนะครับหรือ ท่านใดจะใช้ 6S ร่วมกันเลยก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ใช้ไฟสูงกว่านั้นสักนิดนึงนะครับ ก็เราก็ใช้ step up ดันขึ้นไปนะครับสัก 28-29 โวลต์นะครับเพื่อให้มันสร้างกำลังวัตต์ได้ค่อนข้างสูงๆหน่อยนะครับ แต่ก็แนะนำไม่ควรปรับเกิน30นะครับสักประมาณ30พอดีพอดีนะครับ ตัวนี้ก็รับไฟได้ถึงประมาณ36โวลต์นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าสัก8 27 28 29 28 29ครับประมาณนั้น มันเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับปลอดภัย อ่ะมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นอื่นๆเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนะครับสำหรับพวก Gem Audio หรือว่า TB21 รุ่นเก่านะครับหรือเป็นตระกูล HT หรือรุ่นอื่นๆครับสำหรับท่านใดต้องการอยากรู้รุ่นไหนก่อนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ